เอาละคุณลุงบุญมีคะยังอยู่นรกขุมใหญ่ขุมที่5ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมยังเฝ้ามองอยู่
มหาโรลุวะ นองอยู่สัตว์นรกถูกทรมานยังไงคะ
โอ้โห พวกนี้ยิ่งร้ายหนักเลย
ไฟยิ่งร้อนหนักเข้าไปอีก
ครับครับครับ
ถูกทรมานยังไงคะ
โอ้โหพวกนี้แม่ไฟเผาแล้วเปื่อย
เผาแล้วเปื่อยเป็นผุยผง
ครับ ครับ
ถูกทรมานมีดอกบัวไหม
มี
มีดอกบัวเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าความร้อนมันมากกว่า
ร้อนจัดกว่า
ขนาดดอกบัวมันเป็นไงใหญ่กว่า
ครับดอกบัวก็ใหญ่กว่า
สัตว์นรกอยู่ตรงไหนถูกทรมานตรงไหน
รอบๆเลยครับ
รอบๆแต่ระหว่างกลีบดอกบัว
ครับ
กลีบดอกบัวก็ร้อนมันเหล็กแดงหนีบเข้าไปนะ
ครับ
ถูกหนีบถูกร้อนมันอ้าปากร้องไหม
โอ้ โหลองครับ
ขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วยและขอท่านพญายมราชช่วยให้คุณลุงเกิดความรู้สึกว่ามันร้องเสียงเป็นยังไง
เลี้ยง โอ้ยพวกนี้ร้องเหมือนเสียงเป็ด
สัตว์นรกร้องเหมือนเสียงเปรต
ครับมันร้อนมันอ่ะ
มันร้อนมันร้องอดโอนไม่เป็นภาษาคนนะทีนี้
ใช่ครับ
นี่มหาโรลุวะมหานรกมีอายุ 8,000 ปีนรก
ยิ่งหนักเข้าไปอีก
หนักเข้าไปอีกระยะเวลา1 วันของนรกนับเป็นพันๆล้านปีเลยกว่าจะได้1 วันของนรกเขานะคะ
ครับ
พวกนี้เป็นยังไงคะความชั่วทำความชั่วประเภทไหน
พวกนี้ยิ่งความชั่วหนักลงไปอีก
ขาดเมตตาหนักเข้าไปอีกนะคะ
ครับ
เพิ่มโมโหโทโสร้ายทำด้วยการขาดความคิดนะคะ
ครับครับครับ
ต่อไปนรกขุมที่6มีชื่อว่าตาปะมหานรกนึกถึงพระพุทธเจ้าท่านซะก่อนขอพรพระองค์ท่านให้เห็นสัตว์นรกตามความเป็นจริงขอท่านพ่อท่านแม่ท่านพญายมราชท่านพาไปดู เจออย่างคะ
เจอแล้วครับ
ขุมนี้สัตว์นรกถูกทรมานยังไงคะดูภาพ
โอ้โห มันหนักลงไปเรื่อยเนี่ยครับ
ความร้อนไฟสูงขึ้นไปอีกละนะ
ใช่ครับ
สัตว์นรกถูกเป็นไงนอนหรือว่านั่ง
ยื
ยืนนะคะ
นบ้าง
ยืนบนอะไรยืนบ้างนอนบ้างนั่งบ้าง
กองไฟ
กองไฟ
ก็ยืนเผาไฟเผาหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้ามาก็
เข้านะ
ล้มลงไปล้มลงไปเดี๋ยวลุกขึ้นมาอีกแล้ว แล้วไฟเผาอีกแล้ว
ทีนี้ที่มันยืนดูพื้นสิคะมันเป็นอะไร
โอ้โห
พื้นธรรมดาหรือเป็นพื้นหอกดาบ
พื้นของนรกมีแต่หอกดาบทั้งนั้น
มีประเภทหอกดาบแหวนเหลาเต็มไปหมดเลยไฟก็ท่วมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็ทิ่มมันก็แทงมันก็ร้อนมันก็แสบไม่รู้จะไปไหนถึงจะยืนจะเดินไอ้หอกดาบแหวนเหลาก็ทิ่มแทงตลอดเวลาใช่ไหมคะ
โอ้โห ใช่ครับ
ทำความชั่วอะไรเจ้าคะถามท่านพญายมราช
พวกนี้ชั่วหนักเข้าไปอีก
ชั่วหนักเข้าไปอีกนะคะ
ครับ
ก็ขาดเมตตานั่นแหละ
โอ้โห
นะคะขาดเมตตาหนักเข้าไปอีกอันนี้มีอายุ 16,000 ปีนรก นะร้อนแดงมากขึ้นนะดูไฟรู้สึกจะโชนมากขึ้นขาวมากขึ้นนะคะ
ครับ โอ้โหไฟหนักเข้าไปเรื่อย
เข้านะคะต่อไปนรกขุมที่7มีชื่อว่ามหาตาปะมหานรก คล้ายๆเมื่อกี้ไหมคะ
คลายแต่ว่าไฟมากกว่าครับ
มากกว่านะ
ไฟแรงกว่า
หอกดาบแหลนเหลาทิ่มแทงต้องนอนต้องนั่งยังเดินบนนั้นอะ
โอ้โห ครับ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 
จะวิ่งจะอะไรไปไหนก็มันก็ทิ่มก็ตำเนี่ยตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่นะอันนี้มหาตาปะมหานรกนะคะมีอายุครึ่งกัป
โอ้โห
ร้อนขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนรกขุมใหญ่ขุมสุดท้ายมีชื่อว่าอเวจีมหานรกมีอายุ1
ยังหนักเข้าไป
กัปนึกถึงพระพุทธเจ้าขอบารมีท่านช่วยเห็นภาพสัตว์นรกตามความเป็นจริง เป็นไงคะเจอสภาพหรือยังอเวจี
โอ้โห หลุมนี่กว้างครับ
กว้างใช่ไหมคะ
ครับ
มีสัตว์นรกมาก
มากครับ
ไฟเป็นไงคะ
โอ้โหไฟลุกไม่มีระยะเลยครับ
ไม่มีระยะนะมันเปลว
แล้ว ต้นไม้ต้นนั้นมันทำไมไม่มีใบไม่มีกิ่งก้าน
มีต้นเหรอ มีต้นหรือเป็นเหล็ก เข้าไปดูใกล้ๆสิคะ ขอภาพมาใกล้ๆหน่อย
โอ้เหล็กครับเหล็ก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 
เห ล็กแล้วมีอะไรถูกตรึงอยู่ป่ะ
โอ้ยมีครับ
ใครถูกตรึงอยู่
องคุลิมาน
อ้าวไม่ใช่
โอ้ ยโอ
องคุลิ้มาน
ย
ถามท่านพญายมราชท่านองคุลิมานไปนิพพานแล้ว
เดี๋ยวถาม ก่อน โอ้ไอ้เทวทัตวะ
<laughs> แหมองคุลิมานท่านเป็นพระอรหันต์พระเทวทัตนะคะ
ครับท่านบอกผมว่าไอ้ต้นนั้นและไอ้ต้นเทวทัตท่านพูด
ท่านว่าไง แล้วเทวทัตถูกตรึงยังไงคะไก่
ตูกกึ่งแขนสองข้างเหยียดออกไปเลยแล้วก็มีหอกดาบเต็มตัวหมด
แทงทิ่ม
ครับแล้วคอตกเลย
พอตกหน่อยเหรอคะ
ครับ
ไฟก็ท่วมกระดูกร้อนแดงนะ
โอ้โห ไฟลุกขึ้นท่วม เนื้อหนังก็เปื่อยลงมาเดี๋ยวมีเนื้อหนังขึ้นมาอีก
กระดูกแดง
โอ้ยตายแล้ว
แดงแดงจนขาวเลยนะ
ครับทรมานจริงๆ
เทวทัตเนี่ยทำความชั่วอะไรทุกคนทราบใช่ไหมคะ
ครับ
ทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงห่อพระโลหิตนะคะ
ครับครับครับ
ความจริงโทษของท่านเทวทัตเนี่ยควรจะไปโลกันนะคะแต่อาศัยที่ท่านเทวทัตได้อภิญญาสมาบัตินะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยมาอยู่แค่อเวจีถามท่านพญายมราชสิคะว่าท่านเทวทัตเนี่ยจะตกนรกขุมเนี่ย ถึงกลับไหม
โอ้โหนานหน่อยครับนานหน่อย
นานเหรอคะ
ครับครับ
ความจริงท่านเทวทัตท่านก็มีความดีท่านได้อภิญญาสมาบัตินะคะแต่ท่านทำไปเพราะความหลงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นท่านเทวทัตเนี่ยจะตกนรกไม่ถึงไม่ครบหนึ่งกัปละ
ถูกครับ
นะคะ
ครับ
แค่สิ้นศาสนาเนี่ย นะคะ
ใช่ครับ
5,000 ปีมนุษย์เนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านก็จะพ้นจากอเวจีมหานรกแล้ว
ครับ
แล้วขึ้นมาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยอาศัยความดีนี่เพราะท่านรู้เพราะท่านได้อภิญญาสมาบัตินะคะแต่ถ้าคนทำความชั่วโดยไม่รู้เนี่ยเหมือนกับเราเหยียบน้ำหลับตาเดินมันก็เต็มตามเต็มที่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่นี่ท่านทำไปท่านก็รู้จึงได้ตกนรกไม่เต็มที่นะคะ
ครับครับ
ดูที่มีคนหนึ่งนางจินจมานวิกา อยู่กลุ่มนี้หรือเปล่า
โอ้โห
อยู่หรือเปล่าคะ
อยู่
อยู่นะ
ครับ
ยืนหรือเดินหรือนอนหรือนั่ง เดินไม่ได้นี่ถูกตึงอยู่ที่
แย่เลย
ยืนหรือเปล่า
ยืนครับ
ยืนนะนี่ถูกตึงอยู่กับที่ที่เป็นด่าพระพุทธเจ้านะ ที่ว่าพระพุทธเจ้าทำให้ท้องไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่โทษหนักนะแผ่นดินแยกนะให้มาเวจีซะเลยนะ
ครับครับ ครับ
ดูสิคะว่าในอเวจีมหานรกเนี่ยมีสัตว์นรกประเภทไหนมากที่สุด
โอ้โห
ประเภทไหนมากที่สุดแต่งตัวไงมากที่สุด
พระ
อ้าว พระมากที่สุดเนี่ยเรียกนักบวชก็แล้วกันนะเพราะพระแปลว่าผู้ประเสริฐใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ ครับ
นักบวช
นักบวชที่หัวโล้นมากที่สุด
ถามท่านพญายมราชที่ทำไมเป็นถึงนักบวชน่ะเป็นผู้ที่คนเขาไหว้เขาบูชาแล้วทำไมจึงมาตกอเวจีมหานรก
ทำผิด ข้อวินัยของพระพุทธเจ้า ที่ทรงบัญญัติไว้
วินัยก็คือศีลล่ะ
ครับ
แล้วทำไงอีกคะ
แล้วก็ เอาของสงฆ์ ไปใช้ประโยชน์โดยส่วนตัว
อืม
เดี๋ยว
คะเจอใครคะ
ผมเจอหลวงตาองค์หนึ่ง
เอาแล้วเจอหลวงตาแล้ว
ครับ
หลวงตารู้จัก
เจอแล้ว
หลวงตาถูกทรมานไงคะ
โอ้ถูกตกนรกตายเลย หลวงตาเอ้ย เคยรู้จักชอบกันนะ แล้วทำไมถึงทรมานมากอย่างนั้น
ถามหล วงตาอยู่ในสภาพไหนคะ
โอ้โห
นั่งหรือว่า นอนหรือว่ายืน
ยืนครับ
ยืนนะตามตัวมีหอกนะ
ไอ้ หอกเต็มไปหมดทั้งข้างหน้าข้างหลังขยับข้างไหนก็ได้ไฟก็ลุกท่วม
ขยับขยื่นไหม
เอ้ย
ถามท่านพญายมราชสิคะเอาหลวงตาขึ้นมาได้นะคะ ขอดูที่ขอดูให้หลวงตาเล่าให้ฟังว่าทำความผิดอะไรจึงได้ตกอเวจีมหานรก เอาขึ้นมาอย่างคะ
เอาขึ้นมาได้ครับ
ถามหลวงตาหลวงตาเล่าให้ฟัง
อ๋ อตอนนี้เอาขึ้นมานี่หอกอะไรพวกนี้หลุดหมดนะฮะ
หลุดหมดค่ะหลุด
หลุดหมดขึ้นมา เดี๋ยวผมถามก่อน
ถามดู
ว่าหลวงตานี่ทำอะไรไว้จึงได้มีกรรมเวรขนาดหนักอย่างนี้ โอ้ ตายเลย ท่านบอกว่า ท่านจน
จนแล้วไปบวช
จนก็ไม่จนมากถึงขนาดนี้เลยหลวงตาทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ทำความชั่วอะไร
ท่านบอกว่าท่านหาเงินให้ลูกเรียนไม่ทันเพราะลูกหลายคน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อันนี้ท่านก็บอกว่า ท่านจำเป็นจะต้องบวชหาเอกลาภเพื่อช่วย ลูก
เรียนหนังสือ
ครับ
โอ้
และช่วยแล้วลูกช่วยเราขึ้นนรกได้ไหม
ไม่มีทาง
โอ้ย
เอาเงินที่เขาถวายมา
สะบัดหน้าเลย ใช่ครับ
เอาไปส่งลูกเรียน
ครับ
แล้วเอาไปทำอะไรอีกคะเงิน
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมถามอีก โอ้ เงินที่ชาวบ้านเขาทำสังฆทาน นะ สังฆทานนั้น ก็ไม่มีเฉพาะเงินอย่างเดียว
มีของด้วย
มีของด้วย
ไม่เอาของไปไหน
มีหม้อมีปิ่นโตมีอะไร แล้วหลวงตาไปไหนล่ะครับ ส่งไปบ้าน ส่งไปทำไม หลวงตาก็ไม่รู้หรือว่าวินัยของพระ รู้ก็ทำไงจนท่านบอกว่าจน
อ๋อ แต่เรื่องกฎของกรรมนี่ไม่ได้ของสงฆ์นี่ไม่ได้นะคะไม่
ครับครับครับ
ส่งเอาไปบ้านอะไรไปจุนเจือครอบครัว
ใช่ครับ
เนี่ยของสงฆ์นะคะ
ครับ
ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นเนี่ยหลวงตาทำอย่างนี้ก็เลยเอาเวจีมหานรกนะคะ
ครับ
นี่ถ้าพวกคนอื่นๆนะคะ
ครับ
นักบวชคนอื่นๆที่ตกนรกก็ประเภทนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ถามที่เขาว่าเมื่อพ้นจากอเวจีมหานรกแล้ว หลวงตาจะต้องไปไหนต่ออีกขอดูภาพเลย
ไปบริวารไปบริวาร
นรกบริวารใช่ไหมคะ
ครับ
นรกบริวารนี่มีอยู่4ทิศนะคะคุณลุงบุญมีลองดูนะคะทิศหนึ่งก็มีออกไป4ขุมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ไปดูเลยค่ะไปดูนรกบริวารต่อเลยเมื่อออกจากอเวจีมหานรกแล้วผ่านนรกบริวาร4ขุมผ่านหมดครบไหมคะ
ครับ เดี๋ยว ผมเจ
เจอใครอีกคะ
อยายป้านั้นอีกคนหนึ่ง
อ้าว
อยู่ในนั้น
ยายป้าอยู่ไหนขุมไหนคะ
ผมว่าเวจีครับ
อ้าวขุมอเวจีอีกยายป้าทำอะไรเพิ่งตายเหรอคะ
ตายมานานแล้วล่ะ
ตายมานานแล้ว
ครับแล้วทำไมยังอยู่นี่อีก
เอา ถามสิคะขอพระยายมราชท่านช่วยเอาขึ้นมาให้เล่าให้ฟังที่ทำความชั่วอะไรคะ
ขอ โอ้
ยายป้าทำอะไร
แล้วกัน
ก็ทำภาพให้ดูนะคะ
ข้าเป็นปราชิกกับพระ
อ้าว
โอ้ยไปป้าเอ้ย ว่าตัวเอ้ยที่ไม่ใช่พระเยอะแยะทำไมไม่เอา
พระไปเอาเองพระไปเอาเองโอ้นี่พระไปเป็นปาราชิกกับยายป้าป้าเลยมาเวจีซะด้วย
ครับ
พระองค์ไหนอ่ะ
โอ้ยหลวงตา หลวงตาอีกแหละ
ทำไมหลวงตานี่เอาหลายอย่างจริง
ไม่ใช่หลวงตาองค์เดียวกันนะฮะ
ไปอีกองค์หนึ่งนะ
ครับอีกองค์หนึ่ง
แล้วคุณลุงรู้จักไหมคะหลวงตา
รู้จัก
รู้จักอยู่ด้วยกันอีก
ครับ
อเวจีเนี่ย
ครับ
เสร็จละ
โอ้
เดี๋ยวป้าไม่ได้เป็นสมาชิกไม่เป็นปาราชิกหรอกแต่ว่าหลวงตาเป็นปาราชิก ยายป้าร่วมด้วยก็เลยมาซะด้วย
ใช่
ถ้ายายป้านอกจาก เป็นอะไรได้เสียกับนักบวชนี่แล้วแล้วป้าทำความชั่วอะไรอีกหรือเปล่าคะ
ทำ
ทำอะไรคะ
พวกไม่มีความเมตตาอีกอะ
พวกขาดเมตตานะคะ
ครับ
ทำความชั่วได้สารพัดก็ขนาดนี้ยังทำได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้เอาละเมื่อพ้นจากอเวจีแล้วนะคะต้องไปผ่านนรกบริวาร4ขุม
ครับ
เมื่อพ้นจากนรกบริวาร4ขุมแล้วไปไหนอีกคะถามท่านพญายมราชสิคะ
มาหลุมที่เจ็ด
มาหลุมที่7นะคะ
ครับครับ
ต้องผ่านยมโลกียนรกก่อนหรือเปล่า10ขุมอะ ผ่านไหมคะ
โอ้โอ้โอ้ยต้องผ่านไปอีกแฮะ
ผ่านไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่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 
ผ่านไปอีก10ขุมนะคะ
ครับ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 
เศษของกรรมเก็บเล็กเก็บน้อยผ่าน10ขุมพ้นจากยมโลกียนรก10ขุมแล้วมาเข้าขุมที่ 7ข้ามขุมที่7ก็มาอยู่ในหอกดาบแหลนเหลาทิ่มแทงนอนไฟท่วมมาสิ
ใช่ ครับครับครับ
อยู่เต็มอายุไหมคะ
เต็มครับ
ครึ่งกัปนะคะเพราะพอพ้นจากครึ่งกัปไปแล้วออกจากขุมที่7ไปไหนอีกคะดูภาพสิคะ
ครับ มาต่อมาอีกต่อมาอีก
ต่อไปไหนคะ
ต่อมาหลุมที่หก
มาหลุมที่6ก่อนจะเข้าหลุมที่6เนี่ย
ครับครับ
ผ่านบริวารไหมเปล่า
อ๋อผ่านผ่านผ่าน
4ขุมกับอีก10
ครับครับครับ
ครบทุกขุมไหมคะ ผ่านครบ
4 4 16
เป็น 14ขุม้
โอ ยตายอีกแล้ว
มาเข้าขุมที่ 6นะขุมที่6พออยู่ขุมที่6แล้วก่อนจะออกจากขุมที่6เศษของกรรมไปไหนอีกคะ
มาหลุมที่ห้าอีกแล้ว
หลุมที่5อีกอ่ะ ก่อนจะออกจากขุมที่5มีการผ่าน
ไปบริวารอีก
แล้วไปไหนอีก
ตาย
แล้วมาไหนอีก
ตาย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 อย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
ผ่านบริวารอีก14ขุม
ครับ
เสร็จแล้วไปไหนอีกคะดูภาพต่อไปเลย
มาที่สี่อีกแล้ว
ที่4 อีกอ๋อไล่ไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะออกจากขุมที่4มีการผ่านนรกบริวารอีกไหมคะ
ผ่านครับผ่านครับ
ผ่านอีกแล้วมาเข้าขุมไหนอีกล่ะคะ
มาคุมที่สามอีกแล้ว
ขุมที่3อีกแล้วโอ้โหหลวงตาเอาหนักเลยนะคะ
ครับครับครับ ผมไม่เอาแล้วผมไม่บวชแล้วครับหลวงตาหลวงตาบวชคนเดียวเถอะ
ไม่เอาก็คุณลุงรู้แล้วนี่คะไม่ไปกลัวทำไมนะคะ
ครับ กลัว
กลัวเราไม่ทำเรารู้แล้วเราก็ได้ไม่ทำชั่วไงคะ ก็ตั้งใจใหม่ ก็เป็นอันว่าออกจากขุมที่3ก็ผ่านบริวารอีกมาเข้าขุมที่2อีก
มาอีก
จากที่2ผ่านนรกบริวารผ่านขุมที่1อีก
ครับ
ก่อนจะออกจากขุมที่1ต้องผ่านนรกบริวารอีกหรือเปล่าคะ
ผ่านครับ
ผ่านอีกนะพ้นนรกบริวารแล้วขอดูภาพต่อไปเลยไปไหนคะหลวงตาจะไปไหน
ไปเปรตอสุรกาย
ไปเป็นเปรตไปเป็นเปรตด้วยเปรต12จำพวกผ่านหมดหรือเปล่าคะ
ไปเลยไปเลยไปหมดเลยทุกแห่งเลย
ผ่านหมดเลยนะคะ พ้นจากเปรตมาเป็นอสุรกาย
ครับ
พ้นจากอสุรกายขอดูภาพต่อมาเลยค่ะมาเป็นอะไรอีกคะ
เป็นสัตว์เดรัจฉาน
สัตว์เดรัจฉานนี่ไล่เบี้ยตั้งแต่สัตว์ประเภทไหนไปก่อนดูสิคะ
ตั้งแต่ โตไปหาเล็ก
ไม่ใช่เล็กมหาโตหรอคะ
ตั้งแต่โตไปหาเล็ก
เริ่มต้นเป็นสัตว์อะไรก่อนขอดูภาพสิคะ
อ๋อ
เป็นสัตว์อะไรก่อน
เป็นมดอ่ะ
เริ่มต้นสัตว์เล็กๆก่อนเป็นมดก่อนนะคะ
ครับ
เป็นบี้มดไว้กี่ตัวทีนี้ใช้หนี้กันชีวิตละชาติละ
โอ้โห
เป็นยุงมีไหมคะ
แกคนทำสวนน่ะ แกคนทำสวนนี่ต้องมากครับ
เอาละ ฆ่าสัตว์ชนิดไหนไว้เท่าไหร่ ไปเป็นสัตว์ชนิดนั้นให้เขาฆ่าจำนวนชาติเท่ากับที่ตัวเองฆ่าใช่ไหมคะ
ครับ
ไล่ขึ้นมาเป็นสัตว์ใหญ่อีกไหมคะ
มี
มีสัตว์ที่เป็นของแถมนะคะถ้าผ่านสัตว์เดรัจฉานแล้วเราก็จะต้องเป็นมีโอกาสทุกคนแรงเป็นไหมคะ
ครับ เป็น
500ชาติกามีไหมคะ
มี
อีก500ชาติหมาบ้ามีเปล่าคะ
มี
อีก500ชาตินะอันนี้ต้องเป็นโดยอัตโนมัติถ้าผ่านสัตว์เดรัจฉานคือเมื่อพ้นจากนรกขึ้นมานะคะ
ครับครับ
เข้ามาสู่เขตของสัตว์เดรัจฉานจะต้องเป็นแร้ง500ชาติกา500ชาติสุนัขบ้าอีก500ชาติ
ใช่ครับ
หลวงตาเอาหมดเลย
หมดต้องมาหมดโทษมากนี่ครับ
หมดเลย โทษมากนะคะ
ครับ
พ้นจากสัตว์เดรัจฉานแล้วไปไหนคะดูภาพสิคะ
จากชาติเดรัจฉานแล้วมาเป็นมนุษย์
มาเป็นคนละเป็นคนเริ่มต้นจากคนประเภทไหนก่อนคะดูสิคะ
โอ้โห เปี้ยงง่อย
เปรี้ยง่อย
ค่ะ
ง่อยเปรี้ยเสียขา
ค่ะ
ที่คนพิการละ
ใช่
ใช่แล้วต่อมามาเป็นคนประเภทไหนอีกคะดูภาพ
โอ้โห
คนหูหนวกมีไหมคะ500ชาติละตาบอดมีไหมคะ
มีครับ
อีกนะพวกหูหนวก้นี่ประเภทที่
โอ
เขาฟังเทศฟังธรรมกันแล้วทำส่งเสียงดังกลบเสียงเขา
ครับ
งานพวกนี้หูหนวก
ครับครับหมูหนวกตาบอด
พวกตาบอดนี่เขาทำบุญกันเขาจะมาบอกบุญทำเป็นมองไม่เห็นกลัวเขาจะมาทำมากลัวเขาจะมาเรียอะไรนะคะ
ครับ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 
คนบ้า500ชาติเป็นอีกไหม มีคนเป็น้
โอ ยทีนี้เป็นไอ้บ้าแก้ผ้าแล้ววะ
เป็นแค่บ้าแล้วเหรอคะ
ครับ
พวกคนบ้าในเศษของกรรมประเภทดื่มสุรานะคะ
ครับ
กว่าจะได้ขึ้นมาเป็นคนสมบูรณ์นะดูที่นานไหม
นานครับ
นานแสนนาน
ยังมีอีกอ่ะ
มีอะไรอีกคะ
โอ้โห
มีอะไรอีกคะ
ต้องจะไปเป็นยาจกอีก
อ้าวยาจกเข็นใจ ขอทาน
ครับ
ไม่ไหวแล้ว กว่าจะมาเป็นคนโดยสมบูรณ์นี่เป็นไงนานแสนนานใช่ไหมคะ
นานมากครับ
นานมากนี่หลวงตานอกไปหมด
แล้วอย่างนี้ใครจะไปบวชแล้วผมไม่เอาแล้ว
เอาละกลับไปที่สำนักงานพญายมราชใหม่เล่าผ่านนรกบริวารและยมโลกียนรกมาเดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยดีไหมคะ
ครับ
ดีนะคะนึกถึงบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ไหมคะ
โยครับ
อยู่นะคะท่านพ่อท่านแม่อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
โยครับ
ท่านพญายมราชล่ะคะ
โยครับ
บริวารของนรกขุมใหญ่ซึ่งมีออกไปสี่ทิศเนี่ยมีนรกบริวารสี่ขุมนะคะคุณลุงขอท่านพญายมราชพาไปดูนรกบริวารขุมที่หนึ่งที่มีชื่อว่าอุดสุทธนรก หรือว่าคูถนรกสำหรับนรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่เขาเรียกว่าคูดแปลว่าขี้หรืออุจจาระนะคะ
ใช่
เจอแล้วอย่างคะ
เจอแล้วครับ
ในหลุมนี่มันจะมีอุจจาระหรือว่าขี้แต่มันเป็นขี้เป็นขี้คนหรือขี้เหล็ก
มันเป็นขี้เหล็กอ่ะ
ขี้เหล็กนะคะ
ขี้เหล็กมันเป็นไฟอ่ะ
ร้อนแดงเลยใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
สุกแดงเลยแล้วสัตว์นรกทำยังไงอ่ะอยู่ในนั้นเนอะ
กิน
กินด้วย
ครับ
แช่อยู่เปล่า
แช่
นี่อยู่นี่อันนี้ไม่มีเวลาจำกัดนะคะ
ครับ
เศษของกรรมจากนรกขุมใหญ่เนี่ยเราไปจุ่มในหลุมขี้ทั้งกินทั้งแช่นะขี้ก็คือขี้เหล็กสุกแดงใช่ไหมคะ
ครับ
อยู่ในนี้เวลาไม่จำกัดนะคะ
กิน กินแล้วก็ขี้ออกขี้ออกแล้วก็กินอีก
นั่น กินในเหล็กแดงนั่นนะคะต่อไปนรกบริวารขุมที่สองมีชื่อว่ากุกุระนรกขอดูภาพสัตว์นรกค่ะ
ครับ
กุกุระนรกเวลาไม่จำกัด คุณลุงเห็นสัตว์นรกไหมคะ
เห็นครับ
ถูกทรมานยังไงคะ
โอ้ไอ้พวกนี้ก็ไปอีกแบบหนึ่งนะ
อีกแบบหนึ่งนะ
ครับ
มีไอ้ สายรัดลึงไหม
มีครับสายทองแดงอ่ะ
ทองแดงหรือเหล็กแดง
แต่ผมเห็นแดงๆอ่ะ
แดงๆมันร้อนแดงนะคะ
ครับ
ไอ้นี้เขาเรียกว่าเท่ารึงมันรัดตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าสัตว์นรกดิ้นไหม
ดิ้น
พอดิ้นแล้วไอ้สายเนี่ยมันยิ่งเป็น
มันก็รัดเข้าเรื่อย
รัดเข้าเรื่อยนะคะ
โอ้
เวลาไม่จำกัดนะคะอันนี้ต้องผ่านนรกบริวารขุมที่สามมีชื่อว่าอสิปัตตะนรก
ครับ
ขอไปดูเอาผ่านไปผ่านนรกบริวารขุมที่สองเข้าขุมที่สามอสิปัตตะนรก เจอต้นไม้สักต้นไหม
เจอ
ต้นอะไรคะดูสิคะ
โอ้โหนี่มัน ต้นอะไรไม่เคยเห็นเลย
มีลูกหรือเปล่า มีลูกหรือเปล่าคะ
มีครับ
มีลูกคล้ายมะม่วงหรือเปล่า
คล้ายๆกัน
คล้ายๆนะคะ
ครับ
มีลูกดกนะคะ
ครับ
สัตว์นรกเมื่อพ้นจากไอ้เท่ารัดดึงไปแล้วก็ไปผ่านอันนี้พอเห็นต้นมะม่วงกฎของกรรมนะคะ
ครับ
ทำให้เห็นว่ามันมีมะม่วงสุกน่ากินหอมก็วิ่งเข้าไป
ครับ
พอวิ่งเข้าไปแล้วมะม่วงที่มันหล่นลงมากลายเป็นอะไรคะ
โอ้โห
กลายเป็นอะไรคะ
กลายเป็นไฟอ่ะ
เป็นไฟเป็นหอกเป็นดาบ
ครับครับครับ
หล่นลงมาอย่างกับฝนเลย
ครับ
ทิ่มแทงนี่ก็ไม่รู้จะหลบไปไหนสิ
ครับยุ่งเลย
นี่นรกขุมนี้นะคะก็มีเวลาไม่จำกัดอีกอายุไม่จำกัดนะคะต่อไปนรกบริวารขุมที่สี่
ครับ
สัตว์นรกถูกไอ้ดงมะม่วงนั้นหอกดาบหล่นลงมาทิ่มแทงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอผ่านไปนรกขุมที่สี่มีชื่อว่าเวตรณีนรก สำหรับเวตรณีนี่เป็นนรกแม่น้ำสัตว์นรกมันร้อนนะคะทรมานมากวิ่งไปไปเจอแม่น้ำมันก็นึกว่า น้ำจะเย็นจะสดชื่นนะคะ
ใช่ใช่ใช่
โดดตูมลงไป
โอ้โห
กลายเป็นอะไรน้ำนั่น
กลายเป็นน้ำร้อน
น้ำร้อนน้ำกรด
เปื่อยไปเลย
เปื่อยมีหอกมีดาบอยู่ในน้ำนั่นเปล่า
มีครับ
มีนะ ลงไปแสบเลยสิเพราะเพิ่งมาจากหอกดาบทิ่มแทงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ
โอ้โห ครับครับครับ
ไอ้น้ำนั่นมันก็เป็นน้ำกรด มันก็ละลายเนื้อเจ็บแสบไปทั้งตัวนะแต่ว่าไอ้กฎของกรรมทำให้เห็นเป็นน้ำใสอยากจะกินอยากจะอาบเพราะความร้อนที่ทรมานมานานใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ใช่แต่ปรากฏว่าโดดลงไปกลายเป็นอย่างนั้นไปซะฉิดอันนี้เป็นนรกบริวารนะคะ
โอ้โห ครับ
เมื่อพ้นจากนรกบริวาร4ขุมแล้วต้องผ่านยมโลกียนรก10ขุมที่นี้เราไปดูรายละเอียด10ขุมซะหน่อยนะคะ นึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าไหมคะ
เห็นครับ
เห็นนะพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงรู้ตามความเป็นจริงว่านรกเนี่ยมันมีจริงอย่างที่คุณลุงเห็นอยู่เวลานี้นะคะ
ครับ
แต่คนที่ไม่เห็นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีพวกนี้สงสัยจะอยู่นานหน่อยนะคะ
ไม่จริงอ่ะมี
พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามีท่านพบนะคะ ก็เป็นอันว่า ยมโลกียนรก10ขุมขอบารมีพระพุทธเจ้าขอท่านพ่อท่านแม่และพญายมราชท่านพาไปดูยมโลกียนรกขุมที่1มีชื่อว่าโลหะกุมพี ขอดูสภาพของสัตว์นรกในนั้นตามความเป็นจริงพระเจ้าค่ะ เจออย่างคะ
เจอแล้วครับ
สัตว์นรกถูกทรมานไงคะ
อ๋อฮะพวกนี้ก็ไปอีกแบบหนึ่งเลย
ไปอีกแบบหนึ่งนะคะอยู่ในอะไร ถูกทรมานอยู่ในไหน
อยู่ในหลุมนรกเลย
เป็นหลุมหรือเป็นหม้อ
เป็นหม้อ
เป็นหม้อนะคะ
ครับครับ
ในหม้อมีอะไรคะ
พวกนี้มี เอ๊ะทำไมมันมีน้ำทองแดงแล้ววะ
แม่น้ำทองแดงเป็นโลหะร้อนๆ
ใช่ครับ
อยู่ในหม้อแล้วสัตว์นรกอยู่ยังไง
อยู่ครับลอย
ลอยอยู่ในนั้น
เฟ งความเฟงแล้วก็เดี๋ยวก็เปื่อย เอ้า
นายนิริบาลที่มีไหม
อ้าวเปื่อยแล้วเหลือแต่กระดูกมามีเนื้ออีกแล้ว
นายนิริบาลมีควบคุมป่ะ มีคุมไหมนายนิริบาล
มี
ไอ้พวกที่จะออกนอกหม้อก็ หอกเสียบใส่ลงไปหมด่
ใช ใช่ใช่
ก็อยู่อย่างนั้นนะไฟท่วมนะคะ
ท่วมครับ
ท่วมนะอันนี้เป็นนรก ยมโลกียนรกกลุ่มที่1นะคะโลหะกุมพีพระเจ้าชาติศัตรูอยู่กลุ่มนี้ค่ะขอพญายมราชท่านช่วยเห็นพระเจ้าชาติศัตรูสิคะอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงกลางเลยครับ
อยู่ตรงกลางเลยนะคะ
ครับ
ลอยๆอยู่หน่อยๆนะคะ
ใช่
อันนี้พระเจ้าชาติศัตรู
ฟุบโผล่ฟุบโผล่
เราช่วยท่านขึ้นมาเบาบ้างแล้วนะคะ
ครับครับ
ความจริงแล้วท่านฆ่าพ่อคือพระเจ้าพิมพิสารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กรรมการฆ่าพ่อควรจะอยู่โลกันนะคะแต่ท่านทำไปเพราะหลงเชื่อท่านเทวทัตเพราะว่าท่านเป็นเด็กนะคะ
ครับ ครับ
และเมื่อทำแล้วรู้ว่าตัวเองผิดเข้าไปขอขมาโทษต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเบาตรงนี้นะคะ
ครับ
เสร็จแล้วตอนหลังตั้งใจทำความดีด้วยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งมาถึงเราทุกวันนี้อาศัยความดีของพระเจ้าชาติศัตรูนะคะจึงได้อยู่แค่โลหะกุมพี
ครับ
ไม่ได้ไปโลกันนะคะ
ครับ
เอาละสำหรับนรกขุมนี้ โทษอะไรคะถามท่านพญายมราชสิคะ
อ๋อ โทษฆ่า
ฆ่าสัตว์แล้วกันนะคะ
ฆ่าฆ่า
ปาณาติบาตละนะคะ
ฆ่าฆ่าพ่อตีแม่
ถ้าฆ่าพ่อแม่ไปโลกันก่อนละนะคะ
ครับนั่นไปมาแล้ว
ถ้าไปโลกันมาแล้วก็มาผ่านกันหมดละนะคะ
ครับครับตอนนี้
ไอ้พวกดื่มเหล้ามีไหม
เหลือโทษเบา
เบานะ
มีดื่มเหล้ามี
มีเบาๆมีนะต่อไปยมโลกียนรกขุมที่สองมีชื่อว่าสิมพลีนรกพวกนี้อายุไม่จำกัดนะคะ
ค่ะ
ไม่มีอายุจำกัดขอท่านพญายมราชท่านพาไปเจออะไรบ้างคะสิมพลีนรกชื่อมันสวยจริง
ชื่อสวยแต่ว่า
อะไร
นรกมันไม่สวยสิครับ
มันมีอะไรคะ
โอ้ยพวกนี้มีน้ำทองแดง
น้ำแสดงขุมที่สี่ค่ะเดี๋ยวย้อนมาขุมที่สองสิมพลี สิมพลีมีต้นไม้เหรอ
โอ้มี
อย่าเลยขุมนี้ไปเราเคยอยู่ ต้นอะไรคะ
คล้ายๆกับต้นมะม่วง
คล้ายๆต้นมะม่วง
ครับ
มันเป็นต้นไม้หรือต้นเหล็ก
ต้นเหล็กอ่ะ
มีหนามไหม
มี
ต้นงิ้วอ่ะรู้จักก็ยังคะ
ทำไมมันไม่มีใบอ่ะ
ไม่มีค่ะมีแต่หนาม ดอกก็ไม่มี เยอะไหมคะต้นงิ้วเยอะไหม
โอ้เอาอีกแล้ว
นรกกว้างไหมคะขุมเนี้ย
กว้าง
กว้างนะคะเอาสัตว์นรกมันไต่ยังไงขอดูภาพสิคะไต่ขึ้นไปเป็นต้นงิ้วเป็นไงแล้วไอ้หนามมันทำไง
ครับ น้ำมันทิ่มเอาอ่ะ
มันเหมือนสปริงไหม
โอ้โห เหมือนครับ
ทิ่มเอาถ้ามันมีไฟหรือเปล่า
มีไฟ
ไฟร้อนกับแสบเป็นของประจำนรกทุกขุมนะคะ
ครับครับครับ
น้ำมันก็เหมือนสปริงทิ่มเอาไต่ขึ้นไปบนต้นเอาน้ำทิ่ม
โอ้ แล้ว
บนต้นไปเจออะไรอีกขึ้นไปข้างบนเจออะไรอีก
ปิแรงกา
แล้ว มันทำอะไรคะ
มันค่อยจิกหัวเอาอ่ะ
จิกหัวเอาทนไม่ไหวละ
ครับต้องถอยลงมา
เอาลง ถอยลงมาข้างล่างเจออะไรอีกโคนต้น
เจอหอกอีก
หอกใครล่ะคะ
หอก
หอกของใครคะ
ของพญายมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของพญายม
เอ้ย ของ
นายนิริยบาล
ใช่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 
ถ้ามีอะไรตัวอะไรอีกไหม
ผมมันแก่แล้วประจำชื่อผิดผิดถูกถูก
ไม่เป็นไรท่านไม่ว่าอะไร มีเจอตัวอะไรอีกมีไหมคะข้างล่าง
มีหมา
หมาทำอะไรอีก
หมามันค่อยกัดเอาอ่ะ
คอยไล่กัดนะนายนิริยบาลก็ทิ่มขึ้น
ครับ ครับ
เอาขึ้นต้นนิ้วอีก
ครับเอ๊ะนี่มันไม่ใช่มีแต่เฉพาะผู้หญิงนี่นะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
ไอ้ผู้ชายก็มีอ่ะ
อ้าวผู้ชายเขานิยมลงมากที่สุดล่ะดูภาพ้
โอ ยตายเลยตายเลย ฮะ
ต้นงิ้วมีเยอะนะครับถามว่าคนเขานิยมลงกันมากในจะพอไหมในกลุ่มเนี้ย
โอ้ยไม่พอ
พอบรรจุไหม ไม่พอ
ไม่พอ
หมายความว่าคนเนี่ยลงมาเถอะนะ
ครับ
ลงมาเถอะไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะไม่พอนะต้นงิ้วเขามีสำรองไว้ใช่ไหมคะ
ครับ มี
แต่มีบางคนเขาบอกว่าตอนนี้ต้นงิ้วมันเต็มแล้วอ่ะเขาบอก ต้นงิ้วถูกตัดโค่นหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย
ไอ้พวกที่พูดนี่ลงมานี่โดนสองเท่าหรือเปล่า
ใช่ใช่
โดนสองเท่าเลยนะ
ครับไม่จริงเลยครับมันกว้างอ่ะ
มันกว้างนะ
ครับ
มันลงมาเท่าไหร่ก็กฎของกรรมขึ้นเท่านั้นนะ
ครับ
ขอดูภาพอีกทีคุณลุงบุญมีนึกถึงพระพุทธเจ้าขอพญายมราชท่านช่วยเห็นภาพว่าคุณลุงเคยตกนรกขุมนี้บ้างไหมคะ ขอให้ภาพปรากฏ
ไม่มีครับท่านโบกมือบอกไม่มีไม่มี
บอกคุณลุงไม่เจ้าชู้นี่นะคะก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ถูกต้นงิ้วฟันนะคะเอาละผ่านไปนรกขุมบริวารยมโลกีนรกขุมที่3มีชื่อว่า
ครับ ครับ
อาสินักขะนรก ขอดูสภาพของสัตว์นรกที่คะ สำหรับอสินักขะนรกนี่เป็นนรกพวกขโมย ลักเล็กขโมยน้อยดูที่สัตว์นรกถูกทรมานยังไงคะ
อืมอืมอืม
อันนรกนี่อันทินาทานน่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกทรมานไงคะ
โอ้ไอ้พวกนี้ถูกทรมานไอ้พวกนี้มีน้ำอ่ะ
มีน้ำด้วย
ครับครับครับ
ถูกทุบถูกตีอะไรนี่นะ
ใช่ใช่
ถูกหนีบถูกดึงถูกล้างมีต่างๆนานาละนะคะ
ใช่ครับ
นรกอธินาทานก็พวกขโมยนะคะต่อไปยมโลกียนรกขุมที่4มีชื่อว่าตามโพธนะนรก
ใช่
นี่แหละที่คุณลุงเห็นตอนแรกละค่ะ ขุมนี้แหละ
ครับ
เจอแล้วล่ะน้ำทองแดงละ สัตว์นรก
เออ
ถูกทรมานยังไงกรอกไหม
ก็ครับ ก็โอ้ยกรอก
กรอกด้วยน้ำทองแดงนะคะก็คือพวกกินเหล้าอะนะ
เข้าไปแล้วมันก็เปื่อย ครับ
พวกกินเหล้า
เปื่อยแล้วมันก็เนื้อหนังกลับมาติดอีกแล้ว
อันนี้
แล้วก็เอาเข้าไปอีกแล้ว
โอ้ ทีนี้